โจ้สวัสดีครับ ก็มาแคะหูกันอีก ก็เพิ่งจะเดือนกว่านะครับ เดือนหนึ่งยังไม่ถึงมันก็กลับมาแคะกันอีก อาจจะไม่มีก็ได้ครับ แต่ว่าว่างอยู่ก็เลยจะมาแคะกัน ดูว่ามีอะไรไหม จากสายตาเปล่าไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็เลยลองถูไปดูว่าอาจจะมีที่เป็นแผ่นบ้าง มุมไหนๆก็ไม่มี ซ้ายไม่มีมุมบนมุมล่างไม่มีนะครับ โอ้มีขี้หูเศษๆอย่างนี้นิดนึง ขอออกไป ขอออกไปแล้ว ก็เป็นขุยๆนิดหน่อยครับ มันก็ติดไอ้ตรงที่เราขูดออกมาเนี่ยครับ มันขูดมางี้เดี๋ยวเราก็ ไปเช็ดกับสำลีออก ไอ้เช็ดกับไอ้ ตัว กระดาษทิชชู่ก็ออก ตรงขอบในแก้วหูมีไหม ขอบในก็ไม่มีครับ ตอนนี้ลองไปดูตรงเนินด้านในมีไหม ตรงเนินก็ไม่มีครับ อ๋อมีผงนิดนึงโอเค ผงก็หลุดออกมาแล้วครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ ตรงที่แอบมีไหมไม่มีครับ ก็ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราจะล้างกันดีกว่า จึ๊ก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  นั่นเลยหมอ ถ้าเราเอาเครื่องมืออันใหญ่ไปเจีย ความร้อนมันไม่ได้สิ เรามือไม่นิ่งเจียไปเดี๋ยวก็ โดนนิ้วถลอกเห็นกระดูกกันเนี้ยไม่ต้องเย็บไปแล้วใช่ไหม ไปจ้างเขาเจียเขาก็ไม่กล้าเจียกันเนาะ นั่นสิมันต้องมีช่างเจียใช่ไหม ไอ้พวกเจียทองมันไม่ใช่สิ ก็วันนี้ก็ยังรอลุ้นฟุตบอลอยู่นะครับวอลเลย์บอลผู้หญิงก็จะชนะ ฟิลิปปินส์ไป 3-0 แล้ว รอบอลตอนทุ่มหนึ่งไทยก็จะพบกับเขมรนะครับทีมU23 แต่ก่อนนั้น 5 โมงเย็นนี่ก็อาจจะเป็นวอลเลย์บอล ของ ตัวเวียดนามเขาจะพบกับมาเลเซียหรือไงเนี่ย ก็จะแข่งกันดูว่ามันเป็นยังไงกันโอเค อ๋อ ก็ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวเราจะใช้สำลีนะครับ ค่อยๆปั่นเล่นๆไปนะครับ วันนี้ไม่มีลูกค้ามาแล้ว พอเมื่อกี้อยู่ๆฝนก็ตกลงมาเมาะแมะ มอก แผ่นดินลายเนี่ยครับ เสร็จแล้วตอนนี้แดดก็แจ้งขึ้นมาอีก อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนะครับใครนี่นอนไม่พอโอกาสที่จะเป็นไข้เนี่ยมีสูงเลยนะครับ ความร้อนสูงแล้วก็เจอความเย็นความร้อนสูงก็เจอความเย็นมีโอกาสเป็นหวัดสูงนะครับไม่ได้เป็นโควิดนะเป็นหวัดอ่ะ เด็กๆนี่จับไข้ได้ทันทีครับ หมอครับ ไอ้ที่มันเทสโควิดกันน่ะ
อืม
จาก100 กว่าบาทตอนนี้มันเหลือ37 บาททำไมมันถูกลงขนาดนั้นน่ะ
อืมมันผลิตได้ไทยก็ผลิตนะ
แล้วมันตรวจสอบได้เหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
แม่นยำด้วยใช่ปะ
ก็เหมือนไอ้ที่ จุ่มตรวจตั้งครรภ์นั่นแหละ
อ๋อ
ขายเซเว่น แต่ว่าไอ้ที่เป็นของ official ของ โรงพยาบาลที่ไว้ออกอ่ะมันจะมีอีก
อ๋ออีก
ยี่ห้อหนึ่งก็100กว่าบาทแล้วแหละ แต่นี่เอาไว้แบบให้ชาวบ้านตรวจอ่ะเออ แต่ถ้าเกิดจะเอาแบบ official มันก็
นั่นแสดงว่าที่พวก ขายยาเจ๊งก็เจ๊งไอ้ตอนที่กักตุนซื้อแพงแล้วมาขายถูกนี่ใช่ไหม
อืม
โอ้โหนั่นก็เจ๊กอักกันเลยใช่ป่ะ
ใช่
โอ้งี้
ไอ้แมสเหมือนกันแหละ
เดี๋ยวก่อนสิสมมุติว่าถ้าผมเป็นคนนำเข้า สมมุตินะ
อ่า
ผมเป็นคนนำเข้าแล้วผมไป เตรียมกับเจ้าหน้าที่ได้ผมก็ค้าตรงนี้ผมก็รวยอย่างเดียวสิ
อ่ามันกินแต่หัวแล้ว
อย่าไปพูดงั้นสิเขาเราไม่มีหลักฐานเอาเป็นว่าสมมุติ
สมมติใช่ไหม
เป็นเรื่องสมมุติ อ๋อเหมือนกับสมัยก่อนที่เขาบอกให้ซื้อรีบซื้อน้ำมันเลยเดี๋ยวแบบมันจะขึ้นราคานะแล้วก็ซื้อไปปุ๊บแล้วมันลดราคาตุ่ม
อืม
ไอ้คนที่สั่งไว้เต็มถังมานี่ก็ขาดทุนทันทีเลยใช่ไหมตอนน้ำมันลด
ก็เหมือนอีลอนมัสก์นั่นแหละ
อืม
ช่วงเนี้ย
อ๋อที่มันขายบิตคอยน์มัน
ตอนนู้นด้วยนะรอบนี้ไม่เกี่ยวแต่ว่ารอบเนี้ยมันไป ว่าจะไปดีลกับทวิตเตอร์
อ่า อ่าอ่า
แล้วมันไม่ได้ซื้อเปลี่ยนใจไม่ซื้อละดีลล้มเหลวอ่ะ
อ่า อ่า
ปั่นหุ้นขึ้นไปแล้ว หุ้นก็แบบไปแล้วไง
ปั่นหุ้นทวิตเตอร์ไปแล้ว
แต่ว่าตัวเองก็ซื้อตอนต่ำอยู่แล้วมีหุ้นส่วนอยู่แล้วแต่ซื้อให้ครบเป็นเจ้าของใหญ่อะไรเงี้ย
อ่าแล้วขายไม่ขายอีกเรื่องนี้ใช่ไหม
อ่า แล้วเรามาทำท่าขายบิตคอยเอ้ยขายไอ้นั่นด้วยเทสลาหุ้นเทสลาด้วยมาซื้อทวิตเตอร์ไง
อ่าปั่นสองหุ้นเลย
เออ เออ เทสลาก็ราคาตกเนาะ
งี้มันก็ต้องเอานักแสดงยอดเยี่ยมไปสี่รางวัล
เออ มันเอากำไรเทสลามาแล้วไงเอ๊ะกำไรทวิตเตอร์มาแล้วเนี่ยมันก็ไปซื้อกลับไปซื้อเทสลาก็ได้เหรอ
อืม อ่า ใช่ โอ้โห ไม่คิดเลยเนาะ
อืม
แยบยลมาก นี่แบบ ไม่เลวจริงๆไม่กล้าทำใช่ไหม
เออนั่นน่ะ คราวก่อนที่ไปซื้อบิตคอยแบบโอ้ยมันดีนะบิตคอยอ่ะลากกันไปเหรียญละ2
อืม
ล้านนะตอนนั้นอ่ะตอนนี้เหรียญต่ำล้านแล้วอ่ะ
คิดว่าไหมว่าทำไมอยู่ๆมันเหมือนทำท่าจะประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่แต่มันมีเงินทุน support มันอยู่ตลอดเวลาผมว่ามันต้องมีกลุ่มทุนที่เป็นกลุ่มยิวเนี่ยนะ
ใช่ใช่
อย่างนี้มันก็เป็นลูกน้องยิวเหมือนเดิมมาสิเนี่ย
อืม
อ่า
โซลอสอะไรพวกนั้นเนาะ
อืม โซโลสมันแค่ประซิวประสร้อยที่เป็นหนังหน้าให้เขาเฉย
อืม
ไอ้กลุ่มตระกูลนี้ก็ยังอยู่กัน300 กว่าปีร่ำรวยกันอยู่นั่นน่ะเนาะ
อะไรล็อกกี้เฟลเลอร์เหรอ
ไม่ใช่ไอ้นั่นล็อกกี้ฟิลเลอร์นี่ก็ยังเป็นลูกน้องเขาไอ้กลุ่มรัชชายอะค่ะ
อ่า
แล้วมันมีอีก12ตระกูลที่เป็นเบี้ยล่างให้มันอยู่ ต้องไปฟังอาจารย์ทวีสุขธรรมศักดิ์มันพูดมาหมดเลยว่ามี13ตระกูลนี้มีตระกูลอะไรมั่ง เสียดายเขาไม่เอารูปมาออกอ่ะ ผมกล่าวว่าผมหายตัวได้ผมจะไปควบคุมไอ้13ตระกูลนี้ให้ได้ก่อนและผมจะจัดระเบียบโลกเลยอ่ะ <laughs> เพราะผมจะจัดไม่ให้เกิดสงครามอ่ะเอาเงินที่จะไปทุ่มเทกับสงครามเนี่ยมาผลิตอาหารแล้วก็ทำให้โลกเนี่ยแบบ มันเป็นสีเขียวอ่ะนึกออกไหม
อ่า
เพราะผมดูว่าเมืองจีนมันทำทะเลทรายให้เขียวได้เนี่ย ผมก็ดูว่าไม่ว่าไอ้ลมจากเทือกเขาหิมาลัยมันจะพัดมายังไงอะไรยังไง ที่มันแล้งแล้วในทะเลทรายแอฟริกาผมก็ดูว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ไหมถ้าเกิดเราเริ่มทำกันจริงๆอ่ะ นึกออกไหม
อ่า
ผมดูยังไงก็ทำได้อ่ะ แล้วก็ควบคุมประชากรให้ได้เนี่ยไม่ให้มันไปเหมือนกับไอ้ทฤษฎีที่เราเลี้ยงแมลงหวี่ในขวดอ่ะ
อืมอืม
เพราะผมที่ผมกลัวที่สุดก็คือตอนนี้คนมันล้นโลกเนี่ยนึกออกไหมแล้วมันต้องแข่งแย่งอาหารกันเนี่ย แต่ที่แสบที่สุดตอนนี้ก็คือยูเครนกับรัสเซียเนี่ย ท้ายที่สุดสงสารคนยูเครนกับสงสารคนอเมริกันน่ะ ต้องมาจ่ายค่าภาษีทั้ง
อืม
สงครามนี้ใช่ไหมอเมริกาก็บอกว่า อนุมัติขอเงินอนุมัตินั่นอนุมัตินี่เสร็จแล้วก็ไปซื้ออาวุธแล้วก็โยนไปให้กับทาง ยูเครน โดยที่คนอเมริกันต้องจ่ายภาษีกับค่าตรงนี้นะ
อืม
แต่นี้ย้อนกลับมายูเครนเนี่ยไม่ว่าจะรบชนะหรือแพ้ สุดท้ายยูเครนก็ต้องทำงานและจ่ายภาษีมาจ่ายค่าอาวุธนะครับ ไม่ได้ให้กันเปล่าๆนะให้มาก่อนแล้วไปจ่ายกันทีหลังนะ
อืม
ไอ้ที่ได้กันเต็มๆก็คือในทุนแล้วก็ผู้ประกอบการที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง อาวุธนะครับ นี่เรายังไม่รวมกับประชาชนในยุโรปที่เป็นอยู่กลุ่มนาโต้ที่ต้องมาช่วยสนับสนุนด้วยนะ พวกนั้นก็ต้องจ่ายภาษีมาเพื่อซื้ออาวุธพวกนี้แล้วมาทดสอบทดลองกัน คือคนยูเครนเนี่ยผมสงสารเขาเพราะว่าเขาโง่เลือกผู้นำคนนี้อ่ะ ผมถามอ่ะสมมติหมอนึกภาพไหม ผมไปอยู่บ้านหมอแล้ว ในคำเมืองเราก็คือหมอเก่งกว่าลูกกุยใหญ่กว่า
อืม
แล้วก็เป็นนักเลงโตกว่า แล้วผมก็ไปอยู่ข้างๆบ้านหมอแล้วหมออ่ะดันไม่ชอบหมาผมก็ดันเลี้ยงหมาให้หมาเห่าหมอทุกวันแล้วเพื่อแบบคล้ายๆว่าอะไรนะ แกว่งปากหาตีนน่ะ
อืม
กลายเป็นว่าผมเอาหมามาเลี้ยงเพื่อให้หมอมาไล่ตีไล่ต่อยผมอ่ะ อันนี้มันเป็นเรื่องโง่นะครับ
อืม
มันไม่ใช่ว่ารัสเซียเป็นคนไม่ดีแล้วไปด่ารัสเซียไม่มีประโยชน์ครับ เพราะรัสเซียเขาเป็นประเทศใหญ่เขามีอาวุธเขาต้องป้องกันตัวเองก่อนที่คนอื่นเขาจะมาทิ่มหน้า นึกภาพกันออกหรือยังเนี่ยเราสังคมเราดัน ออกสื่ออยู่ข้างเดียวแล้วเราก็ตามไม่เท่าทันสื่อปัจจุบันเนี่ยเราก็เลยโอ้โหแบบน่าสงสารกันน่ะ
อืม
น่าเห็นใจนะแต่เนี่ยออกข่าวมานี่ยูเครนเหมือนชนะอยู่ตลอดอะ ดูนั่งดูเสร็จ และไอ้คนที่ต้องการให้สงครามยืดเยื้อไปเรื่อยๆอะ ตอนที่ประโยชน์ที่คนได้เนี่ย หลังจากการที่หุ้นพลังงานของไอ้รัสเซียตกจีนเข้ามาช้อนซื้อเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าจีนก็ไม่ได้เป็นเจ้าเดียวที่มาซื้อนะกระบวนการที่จีนเข้ามาซื้อนี่ ก็เป็นเงินพวกยิวแหละครับที่ผ่องถ่ายมาแล้วก็เข้าไปถือหุ้นอยู่ใน บริษัทจีนอีกที นั้นเขาก็ได้ทั้งครึ่งทั้งร่องอะครับ เดี๋ยวพอสงครามไปอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเขาซื้อ ไอ้บริษัทพลังงานของรัสเซียไปหมดแล้วเดี๋ยวไปต่อกันข้างนู้นครับ โย่กลับมาต่อข้างขวาครับ นั่นยังไม่รวมกับไอ้ปั่นหุ้นอื่นๆอีกนะครับ แล้วก็น้ำมันเนี่ยรัสเซียไม่ได้ขายก๊าซไม่ได้ขายไอ้คนที่ชิบหายเนี่ยไม่ใช่รัสเซียอย่างเดียวนะครับ ในยุโรปเนี่ยแหละครับ แล้วตอนนี้อินเดียก็เริ่มไม่เอาซาอุนี่หันหลังให้กับค่าเงินดอลลาร์เลยนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะซื้อขายกันตรงๆแล้ว สงครามครั้งนี้ไอ้พวกที่ซวยที่สุดก็คือประชาชนชาวยูเครนนะครับ ที่คิดว่าตัวเองเป็นยูเครนแท้ๆจริงๆอ่ะตัวเองอ่ะเผ่าพันธุ์เดียวกับรัสเซียเนี่ยแหละครับ เพียงแต่ว่าคนในยูเครนที่เป็นยังพูดภาษารัสเซียอยู่เนี่ย พวกนี้เขาได้รับความอยุติธรรมจากเจ้าหน้าที่ยูเครนปกติอยู่ก่อนแล้วนะครับ พวกนี้ถูกจับเข้าไปขังเพื่อที่จะให้รัสเซียมาบอมระเบิดแล้วก็ค่อยรอไปถ่ายรูปตอนนี้รัสเซียเขารู้แก้วเขาเลยไม่ถล่มโรงงานเหล็กไม่ถล่มอะไรสักอย่างอะ ล้อมไว้ พอถึงเวลาพวกนั้นก็ต้องออกมาครับอดข้าวก็ตายแล้วอะ <laughs> จริงไหมหมอไม่ต้องรบเลยอะ แล้วโอ้โหรัสเซียนี่ คือข่าวที่ออกมาตลอดว่ารัสเซียแย่รบไม่คืบหน้าอะไรไม่คืบหน้านั่นคือข่าวตะวันตกออกมาอย่างเดียวนะครับ เพราะตอนนี้ผมกลับดูว่ารัสเซียยิ่งรบยืดเยื้อเท่าไหร่รัสเซียยิ่งได้ประโยชน์มากขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่นี่ผมก็จะไปดูว่าอีกประเทศหนึ่งจะบ้าบอเหมือนที่ยูเครนเป็นไหมก็คือฟินแลนด์นะครับ ฟินแลนด์กำลังจะเลี้ยงหมาเพื่อไปเห่าข้างบ้านรัสเซียอีกแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นข่าวจริงนี่ผมก็ว่าประชาชนฟินแลนด์ก็โง่เหมือนเดิมครับที่จะเอาประเทศตัวเองไปเป็นแบบสนามสงครามอะ ตรงนี้มันแบบ ดูแล้วไร้สาระมากเลยอะ หมอไม่มีขี้หูเลยครับ
อืมอืมดีแล้ว
ก็อ๋อตรงนี้มีนิดนึงหมอ ก็จะเกาเล่นๆนะครับมันมีแผ่น บางๆนิดเดียว อ๋อตรงนี้ช้า จริงๆเนี่ยผมอยากให้คนที่เสพข่าวเนี่ย ให้รู้และเข้าใจว่า ถ้าวันหนึ่งเป็นเราเราจะทำยังไง เพราะข่าวที่ออกมาไม่ว่าจะการรบกันอะไรกันเนี่ยท้ายที่สุดต้องไปดูว่าใครได้ประโยชน์ งานนี้คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือกลุ่มทุนที่ค้าอาวุธนะครับ ผู้ประกอบการค้าอาวุธกลุ่มคนที่ค้าอาวุธ หลุดละหมอรู้สึกได้เลยใช่ไหม
อืม
เอ้า ครีมหนีบไปไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะผมลืมเอาครีมมา ฉันเอาครีมไปไว้ไหนฉันเอาครีมไปฉันไปไว้ไหน ฉันเอาครีมไปไว้ไหน เอ้าจอมยุทธมีครีมได้ไงเนี่ย
อ้าว มาอีกแล้ว
เมฆฝนมา
เออทุกเย็นเลยเนี่ยจะออกไปเดินไปวิ่งเนี่ย
เดี๋ยว รอแป๊บนะครับผมไปหาครีมก่อน โย่กลับมาต่อกันครับเมื่อกี้ผมไปหาเครื่องมือครับหาเจอแล้วประกอบกับหมอก็ได้รับโทรศัพท์ด้วยก็ได้รับกันหมดแล้ว ตอนนี้เรากลับมาดึงครับมันมีแค่เศษๆนะครับ นี่ไงอันเนี้ยหมอ
อืม
นิดหน่อยก็ไม่ได้มีอะไรนะครับตรงอื่นก็ไม่มีแล้วหมด เดี๋ยวดูนะว่า จะมีเหลือย่อยๆยิบๆอีกไหม ถ้ามีก็เป็นแบบน้อยๆอะครับ พอถึงเวลานั้นเราก็ใช้ ตัวไอ้นี่ขยับก็ได้แล้วครับ ไม่ได้มีอะไร ก็เดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาล้างหูกันดีกว่า ไม่น่ามีปัญหาใช้ล้างหูดีกว่า ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆเอาสำลีตรงปลายๆเนี่ยไปปั่นเขานะครับ ตอนนี้จะเน้นเอาปลายแหลมๆแล้วก็ใช้สำลีไปปั่นตรงน้ำ เพื่อให้น้ำยาเนี่ยละลายขี้หูตรงโซนด้านในที่มันเป็น แผ่นเล็กๆเราแค่เอาตัวนี้ดีกว่าครับให้มันละลายออกมาแล้วเรา ไม่ต้องทำให้มันไป เกิดการอักเสบหรือบาดเจ็บกัน ก็วันนี้ก็มีลูกค้ามาแคะหู2ราย รายแรกก็นั่นแหละครับ แคะหูหนุ่มเชียงใหม่นะครับแคะหูคนมีศักดิ์ศรี ใช่ครับมันศักดิ์ศรีจริงๆ เดี๋ยวไปดูก็รู้ครับว่าทำไมผมถึงตั้งชื่อว่าแคะหูคนมีศักดิ์ศรี ตอนนี้ก็ ด้านนอกด้านในไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ตรงข้างในก็ไม่มีปัญหาครับ ข้างนอกก็ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราจะ ค่อยๆใช้สำลีซับความชื้นออกมาเรื่อยๆนะครับ เราก็ไม่เร่งไม่รีบ วันนี้เป็นวันพักผ่อนโอ้ใช่ใช่พรุ่งนี้เป็นวันอะไรก็ไม่รู้ที่เขาจะเวียนเทียนกันหรือเปล่า เขาเรียกวันอะไรอะหมอที่มันหยุดกันเนี่ย
เดือน5เดือน6เอ้ยวิสาขะอ่ะ
พรุ่งนี้ในหมู่บ้านเนี้ยเขาก็จะทำบุญกันนะ ไม่รู้ เขาบอกให้กุลพันธ์วิวมาด้วยก็ได้เนี่ยแต่ไม่รู้ว่ากุลพันธ์วิวได้ยินเสียงไหม ลำโพงอะ ไม่น่าจะได้ยินเลยนะ
อืมอืม จริงก็มีหนังสือเชิญก็ได้อยู่มั้งอืมแล้วเขาเริ่มที่ไหน
ก็เนี่ยเดี๋ยวมันก็ปิดตรงถนนตรงกลางเนี่ยตอน9 โมงมั้งแล้วก็เอาพระมานั่งสวดกัน
อืม อืม 9 โมง
นั่งสวดนั่งทำบุญเดี๋ยวผมก็จะถ่ายรูปเล่น ไม่ถ่ายเล่นนะถ่ายไว้แล้วเกิดฟิวใครสวยเราก็เอามาอัดกระดาษแล้วถ้าเขาอยากได้เราก็ขาย <laughs> ตอนนี้ผม ถ่ายรูปเด็กๆในหมู่บ้านที่เก็บไว้ 2-3 ปีแล้วผมก็เริ่มเอามาอัดกระดาษแล้วผมขายรูปใบละ100อ่ะ ผู้ปกครองเขาก็มาทยอยซื้อกันไปละ ยังเหลือคนที่ไม่เห็นเดี๋ยวดูว่าเขาเห็นแล้วเขาจะมาซื้อไหม
แล้วก็ไอตัวไอ อ๋อพรุ่งนี้มันจะมีงานอะไรที่ไหนอะสามัคคีอะเขามี งานแบบเอาของที่ไม่ใช้อะของยังใช้ได้อยู่อะไป
อ่าฮะ
เหมือนตลาดนัดอะ
อ๋อตอนกี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
ลูก9 โมงป่ะ
จริงเหรอ
ที่ไหนสามัคคีมั้ง คล้ายๆกับปูเสือแบบคล้ายๆขายแต่ไม่ได้แบบขายนะ
อืม เอาแล้วหมอไปรู้ได้ไงนี่
เห็นมันมีในเพจอะไรนะ
ศิษย์เก่ามันทำกันใช่ไหม
ไม่ศิษย์เก่าแล้วก็คือแบบบางทีไม่ต้องซื้อไงบางที กระเป๋าเป้สามัคคีผม
แลกกันเองก็มีใช่ไหม
ลูกมันไม่ใช้อ่ะเออแลกไม่แลกอ่ะส่วนใหญ่ก็จะบริจาคแหละ
อ๋อ
บางทีเสื้อรอดอไอ้พวกเด็กใหม่ๆอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
พวกกระติกน้ำรอดอไอ้พวกเนี่ยเออส่วนใหญ่เป็นพวกกระติกน้ำพวกเข็มขัดพวกอะไรพวกนั้น
รับบริจาคอ่ะ
หนังสือหรือว่าอะไรพวกเนี้ยอืม
อ่า อ่าเป็นแนวไอเดียดีอ่ะใครเป็นคนคิดก็ไม่รู้
อืม เขามีมารอบนึงนี้รอบที่สองละ
อ่า
อันตอบรับดี
เหมือนเอาของแลกของอะไรไหมเนี่ย
เออเออประมาณนั้น
แล้วบางทีก็ให้เขาเปล่า
กระเป๋าว่าบางทีกระเป๋าเป้กระเป๋าแบบ มัน สามัคคีเหมือนบังคับเสื้อกันหนาวเสื้อพละอะไรเงี้ย
ๆโอ้อย่างนี้เข้าไปในเพจสามัคคีมันก็มีรายละเอียดอะสิ
อืม
เออเดี๋ยวผมลองไปดู
เสื้อพละ ก็คือบางทีไม่ต้องซื้อไงเออ บางทีใหม่อยู่เพราะว่ามันไม่ได้ใส่เลยบางทีมันใส่ไม่ได้อย่างเงี้ย
อื ม เรียบร้อยเรียบร้อย
กระติกน้ำรอดอนี่แทบจะไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าไม่ได้ออกค่ายนี่แทบเจอโควิดนี่เขาก็ออนไลน์กันหมดอะ
<laughs> ใช่ไหม
รอดอเรียนหลังๆนี่สบาย
จริงเหรอ
อืม เขาเรียนออนไลน์แล้ว
อ่า
ก็ปิด ไอ้ฝึกอะฝึกที่เมื่อก่อนฝึกไอ้ตรง
อือฮึ เอ๊ะแล้วตอนนี้เวลาต้องเข้าไปใช้บริการในโรงพยาบาลยังต้องตรวจ ร่างกายตรวจอุณหภูมิกันอยู่ไหม
ไม่แล้วนะแต่ว่าถ้าจะผ่าตัดอะไรก็ต้องไปตรวจ ATK มาก่อน
อ๋อ
มายืนยันก่อนอะไรเงี้ย
อืม ก็ safety กันไป
ก็คือให้คุณตรวจมาเลยว่า
อ่า
72 ชั่วโมงเนี่ยถ้าจะ นัดมาผ่าตัดอะไรอย่างไส้เลื่อนหรือว่าผ่าตัดอะไรเงี้ย
อ๋อถ้าเป็นผ่าตัดฉุกเฉินนี่ก็ต้องทำอยู่แล้วใช่ไหม
ทำอยู่ละหน้าโรงพยาบาลไม่ไปส่งโรงพยาบาลนะหรือว่าบางทีก็ให้
อืม
แต่ว่าไม่ได้ไม่ต้อง commercial ไง
อ่า
เอาเป็นแบบว่า ซื้อมานะ30-40 บาทก็
อ๋องั้นไอ้คนที่เขากังวลไปก็เขากังวลเกินเหตุใช่ไหม
เรื่องอะไร
ก็เรื่องในกรณีเป็นผ่าตัดฉุกเฉินอุบัติเหตุหรืออะไรพวกนี้
ก็ผ่าอยู่แล้ว
เขาก็แยกเป็นเคสเป็นเคสไปนะ
ถ้าเป็น positive เขาก็ทำถ้าเกิดมัน
อืม
ฉุกเฉินอะ
อืม โอเคอย่างนี้ก็
แต่ว่าต้องมีผลใน PK อะไรเงี้ย
อ่า ได้ครับ
แล้วก็คือแบบให้มันได้เฝ้าระวังไงบางทีจะได้จัดการถูกไง
อ่า
ได้ ก็เหมือนเราเจาะ HIV ก่อนนั่นแหละประมาณนั้นน่ะ
ใช
มันก็
่
แต่ถ้ามีรู้ผลว่านั่นเราจะได้ระวังแบบ
อืมอืม
มันก็มีความนั่นเพิ่มขึ้นหน่อย
อ่าป้องกันแล้วมันระมัดระวังตัวเองมากขึ้น
อืมอืม
ก็จะเป็น สำลีไม้สุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็โดนปั่นที่แก้วหูโดยตรงเลยนะครับเบาๆมือเพื่อให้ความเพลิดเพลินอย่างเดียวครับ ก็แล้วก็ซับน้ำยาออกมาหมดแล้วนะครับ ขี้หูคุณหมอก็มีอยู่นิดเดียวนะครับครั้งนี้ไม่ได้ยากอะไร สบายใจหายห่วงโอเค ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ กว่าของคุณหมอจะได้ออกน่าจะเป็นวันที่16ครับ วันนี้วันที่14เพราะวันที่15จะต้องออกของอีกคนหนึ่งไป บายเจอกันคลิปหน้าครับ เสร็จแล้วหมอโล่งแล้วเนาะ
อืม